ประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากจะ เรียนเพื่อนสื่อมวลชนคือเรื่องสภาปฏิรูปการเมืองของท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ พรรคเพื่อไทยได้มีการสอบถามสมาชิกพรรคแกนนำพรรคในต่างจังหวัดเนี่ยได้รับตอบรับดีมากครับ พี่น้องประชาชนที่เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางนะครับภาคตะวันออก และหลายๆส่วนในภาคใต้ ดีใจเหลือเกินที่นายกยิ่งลักษณ์ได้มีความคิดริเริ่มหรือเรียกว่ายิ่งลักษณ์ Initiative เนี่ย ที่จะมีสภาปฏิรูปการเมืองวันนี้ก็ดีใจที่ท่านดร.อุกฤษได้ตอบรับจะมาเข้าร่วมนะครับเพิ่มเติมจากท่านบรรหารและผู้ใหญ่ในบ้านเมือง ผมคิดว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสสุดท้ายของประเทศไทยแล้วล่ะครับที่จะหาทางออกทางการเมืองก้าวข้ามความขัดแย้ง แล้วก็เอาประชาชนทุกภาคส่วนมาคุยกัน สิ่งที่เราอยากจะเห็นคืออยากจะเห็นประชาชนเข้ามาเพิ่มมากขึ้นตัวแทนสาขาวิชาชีพและก็นักธุรกิจ นะครับประชาชนที่ไม่ใช่เป็นคู่ขัดแย้งให้เข้ามามากขึ้น ว่าท่านอยากจะเห็นประเทศไทยเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ไม่อยากให้พรรคประชาธิปัตย์ตั้งเงื่อนไขว่าจะเข้ามาคุยก็ต่อเมื่อมีการถอนร่างพรบปรองดองพรบนิรโทษกรรมแล้วนะครับ เพราะว่าทุกคนไม่ควรกำหนดเงื่อนไขล่วงหน้าก่อนที่จะมามีการพูดคุยกันนะครับ ท่านอดีตนายกทักษิณท่านทราบเรื่องนี้อย่างที่ผมเคยเรียนเพื่อนสื่อมวลชนไปแล้วนะครับเรื่องนี้เป็นแนวคิดของท่านนายกยิ่งลักษณ์ครับท่านนายกทักษิณท่านก็มีการพูดคุยกันบ้างท่านเห็นด้วย แล้วก็ ท่านคิดว่าเป็นโอกาสสุดท้ายที่เราจะแสวงหาความปรองดองและหาทางออกให้กับประเทศไทยนะครับ เรื่องนี้ พรรคเพื่อไทยสนับสนุนและยืนอยู่ข้างหลัง ท่านนายกยิ่งลักษณ์อย่างเต็มที่ครับแล้วก็จะพยายามทำ ทุกสิ่งทุกอย่างให้แนวคิดนี้ประสบความสำเร็จเพื่อพี่น้องคนไทยต่อไปนะครับ ท่านวราเทพท่านพงเทพซึ่งเป็นรัฐมนตรีที่กำกับดูแลก็คงจะดำเนินการ อย่างรีบเร่งในการจะเชิญ ผู้ขัดแย้งแต่ละฝ่ายรวมทั้งอดีตนายกรัฐมนตรีอดีตประธานรัฐสภา อดีต นักการเมืองต่างๆนักวิชาการพี่น้องประชาชนตัวแทนนักธุรกิจตัวแทนสาขาวิชาชีพ รวมทั้งตัวแทนพรรคการเมืองเข้ามาร่วมนะครับผมก็เรียกร้องอีกครั้งหนึ่งครับว่าพรรคประชาธิปัตย์แม้ว่าท่านจะมีเวทีหรือสนับสนุนการชุมนุม หรือจัดม็อบก็ตามเนี่ยก็ขอ ให้มีตัวแทนมาร่วมชุมนุมกับมาร่วมเสวนากับพวกเราด้วยนะครับนี่คือ สาระใหญ่ๆที่ผมอยากจะรบกวนเพื่อนสื่อมวลชนในวันนี้ครับ